สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลังจากปลูกพุทราสามรสไปได้1อาทิตย์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทัดสิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยนะครับ ให้อาหารนะฮะทางดินนะครับเด้อ แล้วก็ให้ปุ๋ยอิหยังแล้วก็ให้จังใดนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็สิมาท้าวความหลังให้ฟังนำ หมายถึงย้อนหลังให้ฟังนะครับ ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนะครับ สำหรับ FC มือใหม่เนาะ มือเก่าแล้วนะครับ พี่น้องครับเนาะ FC เก่าแล้วแล้วก็ เรียนรู้จากบ่าวทัดไปหลายแล้วจังซี่ก็บ่จำเป็นต้อง เบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวทัดสิพาพี่น้องมาให้ปุ๋ยนะครับให้อาหารนะครับทางดินนะฮะ เป็นปุ๋ยยูเรียเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เป็นยูเรียนะครับยูเรีย4600นะฮะเป็นสีขาวแนวนี้เลยนะครับสูตรเดียวก็หล่นเลยนะครับ พี่น้องครับนะฮะนะครับ นี่ครับ อยากให้พี่น้อง เดี๋ยวนำเอาไปใส่นะครับ เกี่ยวกับ การปลูกพุทราเฮานะครับ บ่ต่างกันกับปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ พี่น้องครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาให้ปุ๋ยนะครับ หลังจากให้น้ำไปแล้วนะครับ พี่น้องครับเนาะ บ่าวทัดกลับมาตั้งแต่นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะพี่น้องครับ ไปส่งต้นพันธุ์นะครับ อยู่อำเภอเมืองนะฮะ กลับมานะครับ เวียกการงานอยู่สวนก็หลายพอสมควรนะครับ พี่น้องครับเนาะ บ่ไปส่งนะครับ ลูกค้าก็บ่ได้นะฮะเพราะว่า คำมั่นคือคำมั่นสัญญาคือสัญญานะครับ พี่น้องครับเนาะ กลับมานี่ก็ งานรอหลายเลยครับ พี่น้องครับ บ่แม่นแต่รดน้ำบ่แม่นแต่ดูแลระบบน้ำนะครับสำหรับฝรั่งกิมจูเนี่ยชุดเนี่ยออกมาหลายแฮงนะครับ พี่น้องครับสิได้ห่อสิได้จ้างคนห่อพุ่นล่ะนะครับ ก็ จำเป็นต้องจ้างก็ต้องจ้างนะฮะพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ วิธีการปลูกนะครับเด้อจังที่บ่าวทัดเคยบอกนะครับ บ่จำเป็นต้องไถพรวนนะครับ ดินนี่เป็นดิน เดิมๆนะครับ ดินเดิมๆเลยนะครับบ่จำเป็นต้องไถพรวน จอบเฮาเนี่ยนะครับ พี่น้องครับขุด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 นะฮะ ให้ดินมันร่วนซุยหม่องเฮาสิปลูก แล้วเฮาก็มาทำการขวดอีกเทื่อนึงนะฮะ ขวดแล้วก็เอาทุ่นลงนะฮะ เอาออกจากถุงดำแล้วก็เอาลงใส่นะครับ เอาเบาเพิ่นลงใส่ในดินเฮา เสมอนะครับ เสมอทุ่นแล้วเฮาก็กลบนะฮะสังเกตเบิ่ง ผ้าเทปจะอยู่ด้านบนนะครับเด้อ เวลานั้นเฮาสิได้มาทำการเกลี่ยง่ายๆนะฮะ เกลี่ยง่ายๆแล้วก็ปาดผ้าเทปง่ายๆนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ดินที่เฮาสิปลูกเนี่ยบ่จำเป็นต้อง เป็นดินเหนียวลูกรังดินทรายดินท่ามดินล้วนดินดำ นะครับพี่น้องครับขอให้เป็นดินนะฮะ ขอให้เป็นดินนะฮะ เฮาคือผู้ให้อาหารนะครับพี่น้องครับเราคือผู้ให้อาหารนะฮะ ไม่จำเป็นต้อง เลือกดินนะฮะขอแค่ พื้นที่ที่เราจะปลูก น้ำไม่ท่วมขังนะครับเด้อพี่น้องครับ น้ำท่วมขังได้แต่ไม่เกินนะครับ 2-3 วันนะครับพี่น้องครับ หลักการวิธีการปลูกถ้าจะให้ดีได้ผล 100% ให้พี่น้องปลูกช่วง หน้าหนาว นะครับ ก่อนปีใหม่จนฮอด สงกรานต์นะครับพี่น้องครับหรือหลังสงกรานต์ก็คือเดือน พฤษภานะครับพี่น้องครับ นะฮะ พฤษภานะครับพี่น้องครับ มิถุนาก็ยังได้นะฮะ ฝนยังไม่มาเต็มที่นะฮะพี่น้องครับก็สามารถปลูกได้ แต่จะให้ดีที่สุดก็คือช่วง ก่อนปีใหม่ไปหาเดือนมีนาเมษานะครับพี่น้องครับ ปลูกเลย เป็นหยังเขาคือปลูกช่วงนี้ เพราะว่า ระบบ การให้น้ำของเฮาเนี่ยเฮาจะให้เป็นเวลานะครับ ถ้าคือเฮาให้วันเว้นวันนะครับเราก็ต้องให้วันเว้นวันจนกว่านะครับลำต้นเขาจะแข็งแรงเติบโต นะครับแล้วโครงสร้างเขาก็จะ โตเร็วเพราะว่าได้รับแสงแดดเพียงพอนะฮะ ทุกวันนะครับพี่น้องครับ ในช่วงนะฮะหน้าแล้งนะฮะ เขาจะไปเติบโตอีกทีใส่ช่วงหน้าฝนก็จะทนต่อ สภาพแวดล้อมนะฮะอากาศที่เลวร้ายนะฮะ บ่ว่าจะเป็นฝนนะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นแรงลมนะฮะ บ่ว่าจะเป็นน้ำท่วมขังนะฮะพี่น้องครับ นะครับวิธีการปลูก หลังจาก เอาจอบมาพรวนดินแล้วขุดดินลงลึกๆแล้วนะครับเฮาก็ทำการตีดินให้มนๆนะครับละเอียดที่นี้เฮาก็มาขวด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 นะครับ ปลูกเลยปลูกแค่เสมอทุ่นนะฮะอย่าให้ท่วมเทป มันดูต้นป่าด้านล่างอย่าให้ขึ้นเพราะว่า ลำต้นด้านล่างเป็นลำต้นพันธุ์ป่านะครับท่ามพันธุ์พื้นเมืองนะฮะ พันธุ์พื้นเมืองก็จะมีหลายสายพันธุ์นะฮะยกตัวอย่างเช่นสามรสแสงทองพวงทองเหรียญทองนะฮะ น้ำอ้อยนะฮะแดงอินเดียนะครับ แล้วก็หยกขาวขาวหิมะนะครับพี่น้องครับ หลากหลายสายพันธุ์เฉลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ รวมถึงจัมโบ้ แล้วก็นมสดนะครับเด้อพี่น้องครับ ถ้าต้นพันธุ์ป่าด้านล่างขึ้นมาได้นะครับ ต้นพันธุ์พื้นเมือง ที่อยู่ด้านบนนะครับเขาก็จะไม่เจริญพันธุ์หรือไม่เจริญเติบโตเพราะว่า ต้นพันธุ์ป่าด้านล่างนะครับกิ่งใหม่ที่แตกออกมานะฮะ ยอดใหม่ที่แตกออกมาเขาโตเร็วมากเขาจะแย่งสารอาหารนะฮะ แล้วก็เราไม่ได้ปลูกต้นป่านะครับเราปลูกต้นพันธุ์พื้นเมืองฉะนั้น ด้านล่างนะฮะ ที่เป็นพันธุ์พื้นป่าแทรกแซงขึ้นมาเราอย่าให้ขึ้น กรรไกรมีเราหนีบทิ้งเลยนะครับหนีบทิ้งเลยนะฮะ มันดูทุกเดือนนะครับ หรือเดือนละ2 ครั้งนะฮะมันดูนะฮะ ส่วน หลังจากปลูกแล้วนะครับ หลังจากปลูกแล้ว1 อาทิตย์นะครับเราค่อยให้ปุ๋ย นะฮะการให้ปุ๋ย ในช่วงแรกนะฮะในช่วงฟื้นฟูนะฮะในช่วงเร่งนะฮะ ไม่ควรที่จะเป็นสูตร15 15 15นะฮะ เพราะว่าเรา ไม่ได้เร่งผลผลิตนะครับ ไม่ได้เร่งนะฮะ ระบบนะครับ ความหวานความฉ่ำนะครับความกรอบของผลผลิตนะครับไม่ได้เร่งดอกนะฮะ เราเร่งลำต้นอย่างเดียวนะฮะถ้าเราเร่งลำต้นอย่างเดียวฉะนั้นการเร่งลำต้นอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะ เราใช้แม่ปุ๋ยนะครับยูเรีย นะฮะใช้แม่ปุ๋ยยูเรียแบบนี้เลยนะฮะ แต่ขอเตือนนิดนึงนะฮะ อย่าใส่เยอะนะฮะให้ใส่ตามที่ผมจะใส่ให้ดูต่อจากนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ10 เม็ดนะฮะหยอดลงไปเลยนะฮะ หยอดลงปากหลุมเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องห่าง10 20นะฮะแค่นี้เองนะฮะ ให้ทุก15 วันนะฮะให้ทุก15 วันนะครับ เพราะปุ๋ยอยู่ในดินได้20 วันนะครับ ทำไมเราถึงให้ทุก15 วันก็ กว่านะครับ กันไม่ให้ปุ๋ยนะครับ ไม่ให้สารอาหารในดินนะครับขาดแคลนนะฮะ พี่น้องครับเราต้องให้อย่างต่อเนื่องนะฮะหรือ20 วันให้ครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปลูกช่วงแรกนะฮะ ต้องปลูกให้ถึง1 อาทิตย์ก่อนค่อยใส่ปุ๋ยเพราะว่าระบบรากต้องออกกิน นะครับใต้ดินก่อนต้องออกเดินหากินใต้ดินก่อนนะครับ แทงยอดแทงรากก่อนนะฮะเราถึงจะให้ปุ๋ยได้นะครับให้แค่นี้เองนะฮะให้แค่นี้เอง นะครับประมาณ10 เม็ดนะครับพี่น้องครับเนาะ10 เม็ดนะฮะ บอกเลยว่า ปุ๋ยแม่นะฮะปุ๋ยตัวแม่เนี่ยไนโตรเจนเนี่ย นะครับ ก็คือปุ๋ยยูเรียเนี่ยหลักๆเลยคือไนโตรเจนหลักนะฮะ ไนโตรเจนมีหน้าที่บ้าใบนะฮะบ้าลำต้นนะฮะ ใส่เข้าไปอาทิตย์นึงนี่ก็หูซึกแล้วว่า ต้นเริ่มเขียวขึ้นแล้วก็ เริ่มแตกตายอดนะครับพี่น้องครับ มีหน้าที่บ้าใบนะครับมีหน้าที่บ้ายอดบ้าใบนะครับพี่น้องครับเนาะ แค่นั้นเองเพราะว่าเราต้องเร่งลำต้นแค่นั้นเองนะฮะเร่งลำต้นอย่างเดียวเร่งใบอย่างเดียวเร่งยอดอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องไปใส่ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเท่าๆกันไม่จำเป็นนะฮะ ถ้าเราจะใส่ตัวนั้นเราให้เราไปใส่ช่วงนะครับ ช่วงที่เราจะเอาผลผลิตนะฮะ นะครับพี่น้องครับ เนาะ ยกตัวอย่างเช่น ฝรั่งกิมจูนะฮะนี่ฮะ ฝรั่งกิมจูนะครับเดือนแรกเราจะใส่แค่ นะครับไนโตรเจนนะฮะก็คือ นะครับยูเรียนะฮะ ใส่แค่ไนโตรเจนก็คือยูเรียนะครับแล้วก็ให้น้ำนะครับ แล้วก็การให้น้ำนะครับเราก็ให้เป็นเวลานะฮะ วันเว้นวันนะครับถ้าเราไม่ได้คุมฟางถ้าคุมฟางก็จะอัด ให้1วันเว้น2นะครับพี่น้องครับเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้คุมฟางแบบผมก็ควรให้เว้นวันนะครับพี่น้องครับวันเว้นวัน ด้านบนเขาแห้งก็จริงนะฮะแต่ด้านล่างก็ชุ่มนะฮะเดี๋ยวจะขวดให้ดูพี่น้องครับ ด้านล่างก็ชุ่มนะฮะ โอเคนะครับ ราคา ควรจะให้เป็นนะครับมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์นี้ควรจะให้เป็น ขี้วัวนะฮะหรือขี้แพะนะฮะ อย่าใส่ขี้ไก่นะครับขี้ไก่ไม่ต้องนะฮะ ขี้ไก่ไม่ต้องเลยครับเด้อพี่น้องครับขี้ไก่นี้ หลักๆเลยเขาจะเอาไปใส่มันสำปะหลังนะฮะเพราะว่าขี้ไก่ นะครับ มันจะทำให้ ลำต้นเขา เกิดเชื้อโรคเชื้อราด้วยแหละนะฮะพี่น้องครับเนาะ นะครับนี่ครับ แคลเซียมอาจจะสูงด้วยแหละนะฮะพี่น้องครับ ให้ซ้ำนี่พี่น้องครับหยอดลงไปเลยนะครับประมาณ10 เม็ดนะฮะ นี่ครับบ่ได้ให้เบิดได้ครับพี่น้องครับนี่ ให้ซ้ำนี่นะครับเด้อ ให้ทุกต้นนะฮะ ให้ทุกต้น นะครับเขา รับอาหารจากเรานะฮะเขาไม่ได้รับอาหารจากดินนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ใช่พืชป่านะฮะ เราเป็นผู้ปลูกเราเป็นผู้ให้นะฮะ ดินไม่จำเป็นต้องเป็นดินถมนะฮะ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นดินที่ ขุดมาใหม่ๆถึงจะต้องบำรุงนะครับดินเก่าดินใหม่ก็ต้องบำรุงนะครับพี่น้องครับเนาะคือเราต้องให้นะครับ ยูเรียนะครับ ยูเรียภาษา เราเรียกนะฮะก็คือยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียนะฮะ แต่ สารอาหารที่อยู่ในถุงนี้คือไนโตรเจนนะฮะพี่น้องครับ นะฮะพี่น้องครับเท่ากับให้ไป ต้นละ10 เม็ดนะฮะประมาณนะฮะ อย่าให้หลายนะครับพี่น้องครับ ย่านบ่งามหลายมันสิตายก่อนเด้นะครับพี่น้องครับเนาะ ไม่โตแต่ไม่ตายไม่ตายแต่ไม่โตนะฮะมันจะกระแดงยุงสั่นละนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ การให้แต่พอดีนะครับดูจากทรงพุ่มและลำต้นนะฮะ แค่นั้นเองนะครับ ประมาณ10 เม็ดนะครับ เขาก็จะละลายลงดินนะครับหลังจากเราให้น้ำนะครับพรุ่งนี้มาเราให้น้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับวันที่เราให้ปุ๋ยเราต้องให้น้ำ หลังจากวันที่เราให้ปุ๋ยด้วยนะพี่น้องครับเนาะ วันต่อวันนะฮะ บ่าวทัดเอามาให้แบบละเอียดเลยเลยพี่น้องครับเนาะ ต้องยอมรับว่าบ่าวทัดนี่ให้พี่น้องแบบบ่มีกักเลยนะฮะ อายุได้ นะครับ 3 เดือนนะครับ พี่น้องครับ ค่อยใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับ หรือ 16 16 16 นะฮะ โมเมนต์ว่า เราเพิ่งปลูกใหม่นะฮะ เราเพิ่งปลูกใหม่เราจะไปเอาผลผลิตแล้วมันไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่นะครับเด้อ พี่น้องครับต้องเข้าใจตรงกันนะฮะนี่ครับ เขาเริ่มแตกยอดนะฮะ เขาเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราให้น้ำอย่างเดียวนะครับ มันเป็นอะไรที่ไม่เพียงพอสารอาหารในดิน นะครับ อย่าไป คือต่อนะครับ อย่าไปหวังนะครับ อะไรกับอาหารในดินมากมายนะฮะเพราะว่า ดินเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆโดยที่ไม่มีน้ำนะครับเขาไม่มีสารอาหารนะฮะ แต่ในเมื่อเราขุดแล้วปลูกอะไรก็ช่างนะฮะแล้วก็รดน้ำ สารอาหารก็ย่อมเกิด เพราะว่าน้ำคือไนโตรเจนหลักนะฮะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวทัด <coughs> จะมารีวิวให้พี่น้องเบิ้งตลอดแล้วครับ พี่น้องครับนะฮะ ให้เบิ้งตลอดนะครับ แล้วก็การดู ต้นไม้เรากลางคืนเนี่ยเราจะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหม แมงกินนูนเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยมาก็บีบเลย บีบทิ้งเลยนะฮะ ถ้า ในช่วงที่เราปลูกใหม่นะครับ ทุกท่านเจอปัญหาแมลงกินใบนะฮะ แมลงกัดใบแทะใบนะฮะ ให้ไปซื้อยาฆ่าแมลงตามร้านขาย เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ปุ๋ย ฮอร์โมนต่างๆนะฮะ เกี่ยวกับวัชพืชนะครับ พี่น้องครับเนาะ ซื้อยาฆ่าแมลงเลยนะฮะ มาผสมน้ำเปล่านะครับ ตามสัดส่วนที่พอเหมาะนะฮะ ฉีดพ่นนะฮะอาทิตย์ละครั้งหรือ เดือนละ2 ครั้งนะฮะ ช่วงหน้าแล้งเป็นอะไรที่ แมลงนะฮะออกหากินนะครับ ตอนกลางคืนนะฮะ ได้ดีมากเพราะว่า ไม่มีฝนนะฮะ เพราะฉะนั้น เราต้องฉีดยา ป้องกันไม่ให้เขามากัดแทะใบ ไม่มีอะไรที่เราทำแล้วไม่ใช้ยา นะครับ ถ้าคุณจะโลกสวย นะครับ มันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ คุณต้องไปหาพวกนะครับ ใบสะเดานะฮะ หมักฝักคูณนะฮะ อะไรก็ตามนะครับแอลกอฮอล์นะครับเครือแอลกอฮอล์นะฮะหรือบอระเพ็ดนะฮะ มาทำการตำให้ละเอียดผสมน้ำ หมักไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็เอามาฉีดนะฮะ ช่วยได้นะฮะแล้วก็ น้ำส้มควันไม้ช่วยได้นะฮะสำหรับแมลงกินใบนะฮะ หรือถ้าคุณปลูกไม่เยอะ คุณก็ก่อกองไฟใกล้ๆแค่นั้นเองถ้าควันออกเมื่อไหร่นะฮะ แมลงก็จะไม่มาใกล้นะฮะเพราะแมลงไม่ชอบควันนะครับ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวทัดสิมารีวิวนะครับ การใส่ปุ๋ยแต่ละรอบนะครับ ของบ่าวทัดให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากใส่ยูเรียไปแล้วนะครับ ในช่วงแรกให้ใส่แค่ประมาณ 10 เม็ด ที่นี่ นะฮะ พรุ่งนี้ บ่าวทัดก็จะเอาขี้งัวมาใส่นะฮะ ขี้งัวมาใส่ต้นละกำมือพอนะครับ ในช่วงปลูกใหม่นะฮะ ไม่ใช่ว่าเราปลูกใหม่อยากให้โตเร็วเราต้องใส่ไปให้เยอะๆไม่ใช่นะฮะ เหมือนเด็กนะฮะยิ่งปลูกใหม่ยิ่งเหมือนเด็กนะฮะ เด็กถ้ากิน นมเยอะๆนะครับ เขาจะสำลักนมนะฮะหรือเขาจะอ้วกออกมานะฮะ บ่จักออกปากบ่จักออกดังแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่เราจะกินจนเราอิ่มพุงกางเลยนะครับ บางคนนะฮะไม่ห่วงความอ้วนนะ <laughs> ก็ต้องว่าไปอีกแบบนะครับ ว่าไปอีกอย่างนะฮะ สำหรับเด็กแล้วเขาไม่ชอบนะฮะที่จะ ให้ป้อนอาหารเยอะๆนะครับ เขาสำลักนะฮะพี่น้องครับเนาะ เขาอาเจียนนะฮะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับ นำความรู้ดีๆนะครับเก็บความรู้นะครับ ในการปลูก พุทรานะครับ พี่น้องครับ มาฝากมาตอนพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องเนาะ ให้ได้เรียนรู้นะครับ เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากในฮั้วในสวนเจ้าของนะครับ พี่น้องครับบ่าวทัดบ่ขายความรู้นะฮะ บ่าวทัดให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินนะครับ เป็นการ ได้บุญนะครับ พี่น้องครับอานิสงส์นะฮะ พวกนี้ก็สิกลับมาหาบ่าวทัดเบิดละนะครับ พี่น้องครับเนาะ ในเมื่อพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินแล้วก็โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นยังให้ความรู้เฮาจังซี่นะ เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เฮาสิไปถามไผเฮาก็อยากอายนะครับย้านเขาว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น คนที่นั่งดูตอนนี้ก็เหมือนคุณแหละนะฮะเขาก็นั่งดูผมเหมือนคุณนั่นแหละนะฮะ ถ้าเขาเก่งแล้วเขาไม่ดูผมหรอกนะฮะพี่น้องครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องเกษตรอีสาน Channel นะฮะ กับสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 67นะฮะต้นปีต้นเดือนนะครับ พี่น้องครับเนาะ สุขีมั่นเสมอมันคือเก่านะครับ พี่น้องครับให้ร่ำให้รวยกันสุผู้สุคนนะครับต้อนรับ นะครับ ปีใหม่เฮานะฮะ คนที่จนนะฮะคนที่ยังบ่ทันรวยนะฮะ ก็ให้ขยันขันแข็งทำมาหากินนะครับอย่ามีเงินหน่อยอย่าค่อยวาสนา นะครับ พี่น้องครับ เงินนะครับ ขาดบาทหนึ่งบ่พอร้อยนะครับ ขาด1 บาทหนึ่ง ขาดบาทหนึ่งนี่บ่พอแสนบ่พอหมื่นบ่พอพันนะฮะ บ่พอล้านนะครับเด้อพี่น้องครับ เห็นเงิน1 บาท เห็นเงิน5 บาทตกอยู่ถนนหนทางอย่าสิว่าบ่ก้มเก็บ นะครับ เงินแต่ละบาทนะครับ ที่เฮาหาซุมื้อนี้คือเงินนะฮะพี่น้องครับ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ส่งพี่น้องเขาอยู่เขานอนนะครับสำหรับพี่คลิปนี้เนาะ บ่าวทัดก็เมื่อยพอสมควรแหละครับนะฮะ ลิ้นพันแล้วนะครับนอกเหนือจาก เหตุการณ์เหตุงานในหัวในสวนแล้วก็ยังนำความรู้มาฝากตอนพี่น้องนะฮะ หลังอาหารนะครับพี่น้องครับเนาะ ก่อนอาหารแลงนะครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ